สินนะฮะเขาจะลุยสินเชื่อนะรับฝากขายที่ดิน นะครับเปิดบริษัทลูกถือหุ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าปีแรกปล่อย หนึ่งหมื่น ล้าน อ่านะเดี๋ยวไปดูกันว่า ออมสินจะรับฝากขายไอ้รับขายฝากเหรอวะเนี่ย <laughs> เป็นแบงค์อยู่ดีๆนะมารับขายฝากแข่งกับนายทุนซะงั้น นะครับคุณวิทัยนะฮะรัตนากรนะฮะผู้อำนวยการธนาคารคุณวิทัยนะผู้อำนวยการธนาคารการออมสินเขาบอกว่าออมสินเนี่ยตั้งเป้าที่จะตั้งนะบริษัทลูกขึ้นมานะครับเพื่อประกอบธุรกิจ ปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับที่ดินและการรับขายฝากที่ดินในรูปแบบ non bank หรือผู้ประกอบสินประกอบการสินเชื่อที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ ซึ่งจะต้องมีการขออนุญาตการประกอบธุรกิจธนาคารแห่งประเทศไทยกับธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเป็นการจัดตั้งเป็นบริษัท ใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะมีธนาคารออมสินเข้าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและก็ผู้ถือหุ้นใหญ่สัดส่วนประมาณ แปดสิบห้า และอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอื่นๆที่จะเข้ามาช่วยเสริมธุรกิจ โดยคาดว่าจะเริ่มดำเนินการในช่วงมีนาเมษาปีนี้นะฮะปีหกห้าเนี่ย และเตรียมเปิดให้บริการได้หลังจากนั้นภายในช่วงไตรมาสสามของปีหกห้าคือประมาณ ครึ่งปีหลังนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าสำหรับรูปแบบเนี่ยสำหรับรูปแบบของการลงทุนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแนวธุรกิจ นะครับของธนาคาร ที่มุ่งไปสู่ธนาคารเพื่อสังคมนะที่ต้องการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการที่มีที่ดิน แต่ยังติดขัดเรื่องสภาพคล่องนะที่ต้องการเข้าถึงแหล่งเงินกู้เข้าถึงดอกเบี้ยที่ไม่สูงจนเกินไป นะใช้คำว่าดอกเบี้ยที่ไม่สูงจนเกินไปคือดอกเบี้ยสูงอ่ะแต่ไม่สูงแต่ไม่สูงเท่าในทุนอ่านะเอาอย่างนี้กันดอกเบี้ยที่สูงแต่ไม่สูงเท่าในทุนนะครับ ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงตลาดตอนตลาดดอกเบี้ยมากเกินไปจนทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจเดิมเดือดร้อนอ่าโดนกลัวโดนยิงอะดิ <laughs> คืออย่าไปอย่าไปแบบลดราคาดอกเบี้ยให้มันต่ำกว่าตลาดมากนักไม่งั้นเดี๋ยวพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่นายทุนขายฝากเขาจะเดือดร้อนนะฮะเดี๋ยวออมสินจะซวยนะ <laughs> ผู้จัดการสาขาตามต่างจังหวัดจะอยู่ไม่ได้ นะครับก็บอกว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงตลาดดอกเบี้ยมากเกินไปจนทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจเดิมเดือดร้อน ในเบื้องต้นจะมีการใช้เงินทุนในการจดทะเบียนประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งเป็นครั้งแรกที่ออมสินจะเข้าไปถือหุ้น นะเกินสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าสินเชื่อที่ดินในช่วงปีแรกจะผ่อนจะปล่อยได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้ ล้าน นะเขาบอกว่าอย่างนี้ออมสินบอกว่าในระยะแรกเนี่ยนะจะปล่อยสินเชื่อที่ดินไปก่อนต่อไปจะพัฒนาไปสู่ธุรกิจขายฝากจำนองที่ดินและรวมทั้งจะมีการพัฒนาไปถึงการให้สินเชื่อบุคคลด้วย เพื่อกดอัตราดอกเบี้ยในในตลาดให้ต่ำลงมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเบื้องต้นการปล่อยสินเชื่อที่ดินมักจะมีการคำนวณการปล่อยสินเชื่อสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินตามกรมธนารักษ์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด นะและจะคัดเลือกที่ดินที่มีศักยภาพเท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจด้วย นะโดยสรุปก็คือว่าออมสินจะออกไปแข่งกับนายทุนขายฝากไปรับขายฝากไปรับจำนองนะหลักเกณฑ์ง่ายๆที่เมื่อกี้อ่านให้ฟังคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน กรมธนารักษ์หรือประเมินราชการ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกรมธนารักษ์หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดไม่รู้ว่าอันไหนเขาจะเอาอันไหน <laughs> อันไหนต่ำให้อันนั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่คือหลักเกณฑ์เขาคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ราคาประเมินราชการหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดนั่นแหละคือวงเงินที่ธนาคารออมสินจะให้กู้ ผมก็งงนะในเมื่อเขาเนี่ยอยากจะไป จะไปแข่งขันขายฝากกับนายทุนเนี่ย คุณก็ปล่อยสินเชื่อในระบบปกติให้มันง่ายขึ้นหน่อยก็ได้มั้ง ไม่ต้องไปแข่งขายฝากหรอกก็คุณเป็นธนาคารอยู่แล้วคุณก็ปล่อยเป็นสินเชื่อธนาคารไปคุณก็อาจจะคิดดอกเบี้ยแพงกว่าลูกค้าปกติไปสัก สามสี่ บาทแต่ให้อยู่ในระบบของธนาคาร แล้วก็เป็นการจำนองธรรมดาก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่า <laughs> จะไปแข่งขายฝงขายฝากทำไมผมก็ไม่เข้าใจ นะฮะเออ ต่อมานะฮะ ผู้อำนวยการออมสินก็บอกว่าส่วนการขายฝากที่ดินนั้นจะรับขายฝากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งจะมีการผ่อนปรนในในตัววงเงินสินเชื่อที่มากกว่าสินเชื่อที่ดินนะครับเนื่องจากนะครับการขายฝากมีต้นทุนในการบริหารจัดการที่น้อยกว่าเออไม่ต้องวิเคราะห์อะไรขายฝาก ง่ายเลยจึงจะให้การพิจารณาที่ผ่อนปรนและให้วงเงินที่สูงกว่า รวมทั้งดอกเบี้ยจะอัตราต่ำกว่าขายฝากที่ดินในตลาดประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการดำเนินธุรกิจขายฝากในท้องตลาดจึงถือว่า มีผู้ประกอบการจำนวนมากอยู่ ซึ่งปัจจุบันมีธุรกิจขายฝากเข้ามาจดทะเบียนกรมที่ดินเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ล้านบาท นะก็คือเขาบอกว่าจริงๆที่เมื่อกี้ผมบอกว่าทำไมไม่เข้าระบบธนาคารไปเขาบอกมันวิเคราะห์ง่ายกว่าแล้วมันมันไม่ต้องมันไม่ต้องจ้างพนักงานเยอะไม่ต้องมีฝ่ายวิเคราะห์ไม่ต้องมีฝ่ายบริหารความเสี่ยงไม่ต้องเข้าบอร์ดรอผู้บริหารอนุมัติไม่ต้อง ดูค่ะที่ดินประเมินเท่านี้ให้เท่านี้เอาไม่เอาเอาก็เอาเอาไม่เอาก็ไปรับขายฝากไปขายฝากที่กรม ที่ดินเลย นะดอกเบี้ยก็ถูกกว่าตลาดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะดอกเบี้ยตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกว่าถูกกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะรับขายฝากแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเป็นไปไม่ได้ ผมว่าเนาะอย่างน้อยก็ต้องมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะไม่งั้นไม่คุ้มหรอก นะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะธนาคารออมสินเขาบอกว่าการตั้งบริษัทสินเชื่อที่ที่ดินเนี่ยเป็นการต่อยอดจากช่วงปีที่ผ่านมานะได้ทดลองทำโครงการมีที่มีเงินซึ่งประสบความสำเร็จ สามารถปล่อยสินเชื่อได้ถึง สองหมื่น ล้านบาท และโครงการมีที่มีเงินจะสิ้นสุดเดือนมีนานี้และจะไม่ต่ออายุโครงการอีกเนื่องจาก ต้องการให้บริษัทที่ตั้งใหม่เข้ามาดำเนินการ ผมจะฝากไปถึง คุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะว่าไอโครงการมีที่มีเงินของออมสินเนี่ย ท่านรู้หรือเปล่าว่า เจ้าหน้าที่ออมสินมันเอามาหากินกันขนาดไหน <laughs> มันเอามาหากินกันขนาดไหนเออเรียกลูกค้ากัน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีมามาหาผมผมโอ้โห พี่เอาขนาดนี้ลูกค้าจะเหลืออะไรลูกค้าผมหลายรายลองเข้าไปดูแต่ปรากฏตอนหลังก็ถอยหมด นะ เอ่อเอาเป็นว่าพูดแค่นี้แล้วกันนะไม่รู้ท่านรู้หรือเปล่านะแต่ว่าในวงการเนี่ยเขารู้กันหมดแหละ <laughs> เจ้าหน้าที่ของออมสินเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน เรียกค่าคอมมิชชั่นลูกค้า <laughs> เออแต่ว่าผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว คนรู้จักผมก็จะซวยไปด้วยนะคือต้องบอกว่าผมทำ ช่อง YouTube ของผมเนี่ยผมพยายามทำเป็นสายสายขาวนะ ผมอาชีพผมคือเป็นที่ปรึกษา การเงินผมจะคุย เอ่อผมรับเอ่อรับจ้างลูกค้าเป็นที่ปรึกษาให้คอมเมนต์การเตรียมเอกสารเป็นตัวแทนในการไปเจรจาหนี้นะเป็นตัวแทนในการทำเอกสารเขียน feasibility ทำ cash flow เพื่อขอกู้ให้ลูกค้าของผมจะสายแนวนี้แต่เวลามีอะไรที่ต้อง อะไรที่ต้องเอ่อเลี้ยงดูปูเสื่อหรืออะไรที่ต้องดูแลผู้ใหญ่ผมต้องบอกลูกค้าตรงๆพี่จะ พี่จะเคลียร์หรือเปล่าถ้าพี่จะเคลียร์เดี๋ยวผม ผมจะดูให้แต่ถ้าพี่ไม่เคลียร์เนี่ยผมใช้ connection ส่วนตัวไปขอร้อง ให้แกช่วยดูเคสอ่ะมันก็พอได้ในระดับหนึ่งแล้ว อ่าแล้วเคสพี่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้อยู่แล้วแหละนะแต่ถ้าพี่บอกว่าอยากให้มันได้แบบจริงๆชัวร์ๆอยากจะช่วยดูแลท่านน่ะ อันนี้ผมบอกเลยว่าท่านอาจจะตามน้ำก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเคสพี่ดูแล้วมันน่าจะผ่านอยู่แล้วแต่เพื่อความสบายใจอยากดูแลท่านนะก็ก็ไปว่ากันนอกรอบอันนี้ก็จะนัดให้ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมต้องบอกก่อนว่า ร้อยละห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ท่านทั้งหลายตามน้ำ